สวัสดีค่ะต่อไปครูจะมาเฉลยภาษาไทยในหน่วยการเรียนรู้ที่2เป็นเรื่องชนิดของคำและหน้าที่ของคำนะคะที่เราเรียนผ่านกันไปแล้วนะคะชนิดของคำมี7ชนิดที่เป็นคำนามสรรพนามปุปบบทสันธานอุทธานนะคะและก็วิเศษนะคะนักเรียนพอจะจำได้ไหมคะเรามาดูกันเลยค่ะเริ่มที่ข้อ1นะคะ โจทย์ถามว่าจุดจุดจุดช้างป่ากำลังหากินอยู่ใกล้ๆลำธารข้อนี้เราควรใช้ลักษณะนามว่าอะไรคะฝูงหมู่โขงหรือกลุ่มนักเรียนบางคนอาจจะตอบว่าโขงนะคะเพราะว่าเห็นคำว่าช้างก็จะต้องเป็นโขงแน่ๆแต่จริงๆแล้วเราจะต้องตอบกอไก่ค่ะตอบว่าฝูงนะคะเพราะอะไรจรึงทำให้เราต้องตอบฝูงเพราะว่าเป็นช้างป่านั่นเองค่ะ นะคะถ้าช้างเลี้ยงช้างบ้านสามารถเรียกเป็นโขงได้ค่ะแต่ช้างป่ายังไม่ได้ฝึกนะคะต้องเรียกเป็นฝูงค่ะมากกว่าหนึ่งตัวนะคะต่อไปข้อ2คําสรรพนามข้อใดควรใช้แทนตนเองเมื่อพูดกับพระสงฆ์คุณแทนตนเองไม่ได้นะคะเธอแทนตนเองได้ไหมท่านแทนตนเองได้หรือเปล่าดิฉัน ข้อนี้ตอบงองูดิฉันค่ะเพราะว่าคำนี้สามารถใช้เรียกแทนตนเองได้นะคะส่วนกอข,อขอนั้นเป็นสรรพนามเรียกแทนผู้ที่เราพูดด้วยค่ะหรือสรรพนามบุรุษที่สองนั่นเองข้อ3โจทย์ถามว่าแม่ไปตลาดตั้งแต่เช้าคำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำชนิดใดเขาขีดเส้นใต้คำว่าตั้งแต่นะคะ คำนี้เป็นคำบุพบทค่ะเป็นบุพบทบอกอะไรเป็นบุพบทบอกเวลานะคะบุพบทจะนําหน้าหรือคําที่ขยายนะคะต่อไปค่ะข้อ4โถไม่น่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเลยข้อความดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าผู้พูดมีความรู้สึกอย่างไรสงสยัยสงสาร หวาดกลัวสำนึกผิดข้อนี้ตอบข้อขอไข่สงสารค่ะต่อไปข้อ5คําคำที่พิมพ์ตัวหนาในประโยคใดทำหน้าที่ขยายคำอื่นเรามาดูกันค่ะแมวจับหนูตัวอ้วนตัวหนาที่หนูหนูขยายจับใช่ไหมไม่ใช่ค่ะหนูเป็นกรรมโดนจับค่ะขอไข่พี่ให้อาหารปลาทอง อาหารเป็นตัวหนาอาหารขยายให้ใช่ไหมไม่ใช่ค่ะอาหารเป็นกรรมค่ะเพราะอาหารโดนให้ค่ะข้อคว้ายน้องอา่านหนังสือการ์ตูนตัวหนาที่การ์ตูนการ์ตูนเป็นส่วนขยายใช่ไหมอ่านักเรียนลองคิดดูใช่หรือไม่ใช่น้องอา่านหนังสือหนังสือเป็นกรรมหนังสืออะไรหนังสือการ์ตูน กล้ตูนขยายหนังสือค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะต่อไปข้อ6ค่ะข้อใดมีส่วนขยายคำกริยาข้อใดมีส่วนขยายคำกริยากไก่กฉันซื้อสมุดสมุดเป็นกรรมค่ะไม่ใช่ขยายซื้อข้อไก่นกจิกนอนหนอนเป็นกรรมค่ะไม่ได้ขยายจิกข้อกวาย,ยายทำแกงเผ็ด แกงเผ็ดก็เป็นกรรมค่ะไม่ได้ขยายทมงอ,ง,ง,อง,ง,งูน้องหัวเราะเสียงดังน้องหัวเราะหัวเราะเป็นกริยาเสียงดังนี่แหละค่ะไม่ได้เป็นกรรมนะคะแต่เป็นส่วนขยายหัวเราะอีกทีหนึง่งเพราะฉะนั้นงอง,งูนี่แหละค่ะมีส่วนขยายคํากริยาค่ะต่อไปข้อ7ค่ะมะลิให้อภัยดุดดาวเพราะเธอสํานึกผิด คำใดจัดเป็นคำเชื่อมของประโยคคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะคำนี้เลยค่ะคำว่าเพราะเป็นคำเชื่อมค่ะเพราะฉะนั้นข้อ7ตอบขอควายค่ะต่อไปข้อ8คำนามในข้อใดจัดเป็นกรรมของประโยคคำนามในข้อใดจัดเป็นกรรมของประโยกก็ไก่แม่ทำแกงเขียวหวานไก่ใช่ไหมคะเขาทำตัวหนาที่แกงเขียวหวานไก่เอาขีดเส้นใต้ไว้ก่อนค่ะ แกงเขียวหวานไก่เป็นกรรมได้ไหมขอใครนิดอ่านวรรณคดีเรื่องเงาะป่าเขาขีดเส้นใต้เงาะป่าขอควายยายสายสวมเสื้อคอกระเช้าสีม่วงเขาขีดเ้าทำตัวหนาที่ยายสายงอง,ง,งูความสามัคคีของหมู่คณะคือพลังเขาทำตัวหนาที่สามคัคคีเพราะฉะนั้น ประโยคนะคะที่เป็นกรรมที่มีคํานามเป็นกรรมก็คือข้อกอไก่ค่ะแกงเขียวหวานไก่เป็นคํานามค่ะโดนทําโดนแม่ทํานะคะต่อไปข้อ9ค่ะข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนหวัดแกมบรรจงข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนหวัดแกมบรรจงนะคะก็คือเขียนเร็วแต่เขียนเรียบร้อยนั่นเองค่ะข้อที่ไม่ใช่หลักการเขียนดูแบบนี้ก็คือข้อกไก่ค่ะ เขียนตัวเอียงเฉพาะในการเขียนย่อหน้าใหม่ไม่ใช่หลักการเขียนหวัดนะคะเพราะหลักการเขียนหวัดไม่ต้องเอียงค่ะเขียนตรงและเรียบร้อยและเร็วค่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อ10ค่ะถามว่าตัวอักษรใดมีวิธีการเขียนแตกต่างจากตัวอักษรอื่นนักเรียนสังเกตดูนะคะก็ไก่เขาบอกว่าขอไข่กับชอช้างนี่แหละนะคะ ขอไข่บอกว่าขอไก่กับทอทงขอควายบอกว่าวอลเวนกับรอเรือและงองงูบอกว่าผอพึ่งกับฝอฝาข้อที่เขียนแตกต่างจากข้ออื่นก็คือขอไข่ค่ะเพราะอะไรจึงเขียนแตกต่างเพราะนักเรียนสังเกตไหมคะขอไก่ขอควายงองงูพยัญชนะทุกตัวมีหัวทั้งนั้นเลยค่ะแต่ขอไข่ขอไก่กับทอทงเป็นพยัญชนะที่ไม่ต้องเขียนหัวนะคะนี่จึงทำให้การเขียน แตกต่างจากอักษรอ,อื่นค่ะจบแล้วนะคะสำหรับการเฉลยหน่วยการเรียนรู้ที่2สําสำหรับการติวออนนของครูในคาบแรกค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชนิดของคำและหน้าที่ของคำค่ะนักเรียนสามารถปริ้นไฟล์างานนี้นะคะแล้วก็มาวงกลมเฉลยตามที่ครูเฉลยในวันนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ